อ่าสวัสดีครับ นี่ก็จะพามาดูหน้างานวันแรกนะครับ โดยทีมงานสุรัตน์ค้าข้าวนะครับเพิ่งจะเข้ามา ถึงเมื่อสักครู่นี้เลย นะครับอันนี้เป็นการพัฒนาพื้นที่ ขนาดหนึ่งไร่อัตราส่วนหนึ่งต่อสอง นะครับ ก็ปักหมุดเสร็จแล้ว ครับเดี๋ยวจะไปอธิบาย แบบแปลน นะครับว่าจะต้องขุดอย่างไรนี้มีแค่สองหนองครับหนองหนึ่งหนองสองนะครับเดี๋ยวขุดของไส้ไก่เชื่อม นิดๆครับแป๊บเดียวก็เสร็จละ ใช้เวลาไม่นานครับ แต่เดี๋ยวเข้าไปอธิบายแบบนิดนึง ชัดเจนมีอะไรสงสัยไหมครับ
ต้องถามถามพี่หนึ่งก่อนไม้ออกได้ไหม
<laughs> ฮะ
ไม้ออกได้ไหม
ต้นไม้ไม่ออก อ่านี่ครับก็มีการเจรจาต่อรองกันขอต้นไม้หนึ่งต้นครับนี่ครับ ขอต้นไม้ต้นนี้เพื่อจะทำ
เขาบอกว่าจะเอาแค่ไฟพวกผี
<laughs> ทำไม้แค่ฟันครับ
นี่ครับพี่
สวัสดีค่ะ
อ่า
ดีใจมาก
นะครับ ก็บรรเลงเลย นะครับ ไม่มีช่วงเวลาของการรอคอยต่อไป เดี๋ยวเขาจะเอาต้นไม้ออกต้นหนึ่งนะครับ เออดิน โอ้ดินทรายด้วย นี่ครับ ดินที่ลองจกเป็นดินทราย นะครับ เป็นดินร่วนปนทรายนะครับชั้นของหน้าดิน ครับเดี๋ยวติดตามต่อต่อไปเรื่อยๆ นะครับ คึกคักขึ้นเคงเลยครับ
ไม่ได้ตกลงดินดินนี่ดินเหนียวใช่ไหม
หน้าดินไม่ใช่ดินเหนียว
ใช่ไหม
ใช่
แต่เป็นดินร่วนเหรอ
ใช่ดินร่วนปนปนหินนะครับ
อ๋อ
ปนปนทรายต้องต้องดูก่อนว่าพ้นหน้าดินไปอ่ะจะเป็นดินอะไรครับ
จ้ะ
นะครับ บรรเลงเพลงจบแล้วครับตอนนี้ นี่หาระยะหาแนวก่อน โอ้ดินนิ่มๆอย่างนี้สบายเลยนะ
จ้ะ
<laughs>
ปล่อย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 
อ้าว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
นี่
YouTube ราชภูมิโคก หนอง นาครับ
อะไรอยู่
นะครับ
มาถึงนะครับที่พิกัดบ้านแซวประดู ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับกับตัวที่สองของเรา พี ซี พี สองหนึ่งห้าสี่อาจารย์ปอด กับหน้างานโมเดลหนึ่งไร่ครับ แบบวงกลมครับผม อันนี้เป็นงานตกค้างครับเรามา
ไอ้ไอ้น้องที่บอกว่าไอ้แฟนตาแฟนย้ายเขายัง เออบอกทำแล้วทำก่อนรอ
พอหนึ่งไร่ครั้งแรกครั้งแรกครับที่ทำงาน
จะบรรเลงแล้วครับเริ่ม วางดิน นะครับ
พยายามอย่าดินรุนไปหาเขาเอ๊ะทำไมวางดินชิดอย่างนั้นล่ะ
แต่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนั้นเดี๋ยวก็โยนโยนมาฝั่งนี้มั้งเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ อ่าเนี่ยครับเราก็มาดูแนววางดินนะครับ โอ้ พี่ป้อนไม่ต้องสูงเนอะฝั่งนี้ไม่ต้องสูงแล้วพยายามอย่าให้ดินหล่นไปฝั่งเขานะครับ นะครับก็ทำความเข้าใจก่อนเพราะงั้นเดี๋ยวจะเกิดข้อพิพาทกับแปลงข้างๆได้ นะครับ โอ้น้ำ น้ำบานเลย น้ำเยอะครับน้ำเยอะน้ำซับเยอะอยู่แล้วยิ่งฝนตกมาด้วย ยังไม่ได้ปรับเกียร์เดี๋ยวปรับเกียร์มันก็จะต่ำลงมา
ใช่ ระวังกลัวหนึ่งดินมันสไลด์หาเขา
โอ้ไม่ไม่สไลด์ก็บอกกันแล้วเดี๋ยวไอ้พอเนี่ยเราเราเอาเราเอาแนวเนี้ยไม่ให้มันสไลด์ไม่ให้มันสูง
แล้วก็อย่าอย่าให้มันมานี่ให้ดินอยู่ขอบนี้นะ
ครับครับ
อยู่อยู่ฝั่งเรา
อ่าอยู่ฝั่งเรา
อย่าไปหาเขา
ครับครับ
เขาจะว่าเราได้
ใช่ใช่ เนี่ยนะครับแนวระวังนะครับก็คือแนวระวังตรงเนี้ย เนี่ยครับ
ต้องให้มันอยู่ฝั่งนี้เลยดิน
ครับให้ดินอยู่ฝั่งเราเพราะว่าดีอะตรงนี้ก็จะวางได้หน่อยๆ แล้วตรงนี้ก็จะวางเยอะๆครับ เดี๋ยวมาปรับเกียร์อีกที แต่บอกกันแล้วว่าไม่ให้สูง ครับ
สูงกว่าคันนาเท่าไหร่
ฮะ
สูงกว่าคันนาประมาณขนาดนี้ก็ได้ขนาดนี้ก็ได้
อ่าใช่ใช่ใช่ ครับครับ
ไม่ต้องสูงมากเยอะ
ใช่ไม่ต้องสูงเยอะใช่
มันดูไม่ดีเลย
ครับ อ่าครับ เนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มบรรเลงเดี๋ยวดู ตอนต่อไปเรื่อยๆครับเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยปรับเกียร์อีกทีเนี่ยเขาก็จะล้อล้อล้อขอบอะครับล้อขอบไปหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรวางขึ้นมาสี่สิบห้าสี่สิบห้าองศาอย่างเงี้ยครับล้อล้อขอบ เนี่ยก็จะประมาณประมาณนี้
ครับประมาณนี้นะก็ อันนี้สูงข้างนี้ตรงนี้สูงไม่ได้นะมันลงหาเขา
ครับ ใช่ใช่มันไหล แต่ฝั่งข้างในนู่นเราใส่ได้
เออถ้าสูงฝั่งผมฝั่งนู้นใส่ได้
ครับ เราก็ต้องฟังเฝ้าระวังแนวเขตนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดข้อพิพาทกันกับแปลงข้างเคียงนะครับ ก็ต้องสื่อสารกับ ทีมขุด ให้เข้าใจตรงกัน นะครับ โอ้นิ่มๆเลยครับดิน ดินนิ่มมาก
น้ำออก
น่าแน่ น้ำซับเยอะครับ <laughs> น้ำโจกเลย เอ่อเป็นคลิปเปิดตัวสำหรับแปลงนี้นะครับ ติดตาม คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ให้เสียงภาษาไทยโดย พอหนึ่งสไตล์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ